สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องการขึ้นรูปกระถางนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถุงพลาสติกค่ะ
เราจะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ
มาใส่ในแบบกระถาง ที่เราจะทำเป็นแบบแม่แบบนะคะ ทีนี้เราก็ใช้ขุยมะพร้าวใส่เข้าไป ตามทรงของกระถางนะคะ พยายามกดให้มันแน่นๆนะคะ ไม่งั้นมันจะ ไม่ติดไม่เกาะ เนื้อจะไม่เกาะกันเนื้อของขุยมะพร้าวจะไม่ขึ้นรูปเป็นทรง เหตุผลที่เรา ไม่ใส่ถุงมือเพราะว่า เวลาเราสัมผัส เนื้อของขุยมะพร้าวค่ะมันไม่ได้มีความหยาบหรือว่า ความแหลมคมของขุยมะพร้าวมันจะออกนุ่มๆนะคะ เราจะ ใช้มือสัมผัสได้แล้วเราจะกดเนื้อได้ แล้วเราจะรู้ว่าความหนาความ บางของกระถาง ตรงก้นกระถางกดนิดนึง ถ้าบางไปก็ ใช้ขุยมะพร้าว ยัดเข้าไปต่อได้นะคะ ดันให้เข้ารูปทรงของ กระถาง ลูบ ขอบนิดนึง ให้ข้างในมันเป็นเนื้อเดียวกันจับเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตรงนี้บางนิดนึง ตรงไหนบางก็เสริมไปได้นะคะ แต่เราก็ใช้มือของเราลูบ ให้เนื้อของขุยมะพร้าว เป็นเนื้อ จับเป็นเนื้อเดียวกัน พอเราขึ้นรูปเสร็จนะคะ แล้วก็ กดตรงก้นกระถางนะคะแบบ เราก็จะได้กระถางขุยมะพร้าวนะคะ เราจะเอา กระถางที่ได้เนี่ยค่ะไปผึ่งในร่มนะคะ ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้น จิ้ม ทำทางน้ำสัก4 รู หรือจะ5 รูก็ได้ค่ะ เพื่อให้ ระบายน้ำได้ดี แล้วก็ผึ่งทิ้งไว้ ครั้งแรกเราจะคว่ำผึ่งไว้ก่อนนะคะ เพื่อกัน ให้กระถางด้านข้างมันเข้าทรงก่อน แล้วแต่รูปแบบของทรงกระถางค่ะ จะใช้ทรงเหลี่ยมก็ได้นะคะ ถ้าทรงเหลี่ยม ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ถุงพลาสติกคลุมก่อน กดฐาน ให้ทั่ว ให้เข้ามุมตามทรงของกระถางนะคะ แล้วค่อยขึ้นด้านข้าง ขอบด้านข้าง พยายามกดนิดนึงนะคะ พอดีถุงพลาสติกที่ใช้มันจะใบใหญ่ไปนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่ามัน จะเกะกะ เสริมได้นะคะ ตรงไหนบาง ตรงไหนหนาก็เกลี่ยเกลี่ย กดให้แน่นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยแน่น ฝ่ามือกดอีกครั้งหนึ่ง แต่ลูบข้างในให้ทั่วนะคะ เพื่อขุยมะพร้าวจะได้จับเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะได้รูปทรงกระถาง แปดเหลี่ยม ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้ม เพื่อให้ มีรูระบายน้ำนะคะ แล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าผึ่งในที่ร่มนะคะ เนี่ยค่ะนี่อันนี้คืออันที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแข็งมากเลย แล้วเราก็เอาดินปลูกใส่แล้วก็ใส่ต้นกล้านะคะ แล้วมันก็จะมีรากแทงออกมาแล้วก็ไปลงดินหรือลงในกระถางใหญ่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแปดเหลี่ยม ค่ะ อันนี้เราเอาไปปลูก water case นะคะ ตรงก้น เราไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะเราก็จะรดเฉพาะให้ชุ่มตรงดิน ข้างในกระถางนะคะ เดี๋ยวตรงน้ำมันจะซึมออกมาตรงใต้ก้นกระถางแล้วก็ พอต้นกล้าแข็งแรงก็จะมีรากออกมา เนี่ยค่ะ